สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าหนึ่งวันนะครับ ที่อุบลราชธานีครับบรรยากาศยามเช้า อีกหนึ่งวันนี้ป้าตองก็กำลัง เตรียมขันดอกใช่ไหมป้า
ครับเตรียมขันดอก
ตื่นหรือยังป้าตื่นยังตื่นหรือยังนี่
ตื่นแล้วครับ
ตื่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวกำลังขันนะครับวันนี้โอ้โหเนี่ยครับตู้สภาพใหม่มากครับตัวนี้เดี๋ยวรอชมราคารอชมอัปเดตเราให้ชมคร่าวๆก่อนนะครับนี่รอชมนะครับ รอชมคร่าวๆก่อนนะครับนี่เดี๋ยวรอชมอัปเดตสินค้านี่ดูพาดูคร่าวๆก่อน นี่นะฮะ พาดูแบบรวดเร็วทันใจ เดี๋ยวค่อยรอชมครับว่าสินค้า จะอัปเดตวันไหนอีกหนึ่งรอบรอชมนะครับนี่สินค้า นี่เรียกน้ำย่อยก่อนยามเช้านะครับ วันนี้ สิบสี่ มิถุนายนที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงกับสินค้ามือสองรอชมทุกท่าน ผ่านช่องทางเพจร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานี Facebook อุบลมิวสิกซาวด์บ่าวไก่เนี่ยกับแผนกเครื่องเสียงมือสองอีกหนึ่งชุดชุดที่เจ็ดแล้ว แล้วก็อยู่ข้างในโกดังนี้อีกประมาณเยอะแยะครับในโกดังนี้รอชมครับบอกเลยว่า เราจะไลฟ์ยาวๆให้ได้ชมกันแบบ สว่างคาตาเดี๋ยวรอชมว่าจะมี อ่ารูปแบบใหม่อีกหนึ่งคอนเทนต์อีกหนึ่งแบบว่าให้ลูกค้าได้ชมสินค้าแบบอย่างจุใจ ทุกชั่วโมงทุกวินาทีเราจะแจก ค่าอินเทอร์เน็ตทุกชั่วโมงนะครับ นี่ วันนี้ป๋าต๋องใจดีครับหากเงินเดือนป๋าต๋องแจกค่าโฆษณาให้ <laughs> เดี๋ยวรอชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ